เอ้ยขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ
นิ้วชี้ นิ้วชี้
ขอบคุณครับ
นิ้วกลาง นิ้วกลาง อันนี้อ่ะ
ทุกคนเม้นต์มาหน่อยอยากอ่านเร็วๆไม่สีเหลืองๆคืออะไรวะ
อันนี้ก็นิ้วกลาง
แล้วพรุ่งนี้พี่จะได้กลับกี่โมงเนี่ย
ไอ้บิว เล็บมันน้อย
ไหน
เนี่ย
มันไม่น้อยหรอกพี่แอม
นิ้วก้อย ไก่ เอออันใหญ่ก็ใหญ่โพดอันน้อยก็น้อยโพดกู
อันนี้ก็ใส่นิ้วโป้งไงใส่หนูเบิ่งดู
อันนี้อ่ะใส่นิ้วโป้งอ่ะใส่ได้ เนี่ย
อืม
แต่ขันใจนิ้วสี่อ่ะ มันอันแบบใหญ่เลยดิ
วันเดียวคนดู120ครับ
มันซ้ำกูไปดิ
อืม เม้นหน่อยอยากอ่านเร็วๆ ผมก็รู้สึกว่า โบหนูหายอ่ะ โบหนูหายอ่ะ เม้นโอเค
เธอมีเล็บเหลือบ่
ฮะ
มีเล็บเหลือไหม
นิ้วไหนนะ
นิ้วชี้
นิ้วชี้ไม่เหรอ ใส่หมดแล้วอุ้ย
แล้วนิ้วเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้คืออะไรวะเม็ดสีเหลืองๆอ่ะมันคืออะไรวะ
ไม่รู้พี่ก็ไม่กิน
หืมโคตรบ่แซ่บอ่ะ หืม หืม ชุดสวยแท้ ชุดสืบไหมหืม บ่แซ่บ <laughs> โอ้ยบ่แซ่บแฮง
ก้อย ชี้
อืม
กลาง นาง
โอ้ย
เรียกว่าอันนี้เรียบ ไฟขีแตกหมดนี่
ไหนอะ <laughs> มันก็พอดีอยู่นี่ล่ะ
พอดีวะนะ เอาอะไรมาพอดีก่อนคะ อ่ะ นิ้วโป้งหายไปอันหนึ่ง นิ้วโป้งอันนี้มีอันเดียวเนี่ย
เหมือนจะมึนๆนิดนึง
นั่นพี่ซี่ปะนี่นิ้วโป้งมีอันเดียวหนึ่ง
เอาพี่แอม
อะไร
อันนี้หนูหลุดน่ะโบน่ะ
แล้วจะให้พี่ทำไงอะ เราไม่รู้ไปใส่
ไม่มีโบมันสวยไหม
สวย มันก็เป็นตารางตารางอยู่ อ๋อนิ้วพี่มันบ่ครบเมีย ของเธอเหลืออหย่างมาเบิ่งดู
เดี๋ยวนิ้วสี่แหมมันสิบ่ครบเลยจังไหนพี่แอม
หมอนเบิ่งบนมันอันนี้ก็อันใหญ่โพด
หนูเหลือแต่นิ้วอันนี้แหม
อันน้อย
เอา เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ อากาศหนาว
เอ๊ะพอดีเลยอ่ะ
บ่ได้เฮ็ดให้คน
พอดีเลยอ่ะ
ท่า
แต่ว่ามันสิตัดกัน แต่ของพี่เวียนเนี่ยเดียว
โอ้ยหนอ อุ๊ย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  เฮีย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 
ทำเล็บร้านไหนครับพี่
ร้านของเราเอง เดี๋ยวขับรถก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่โอเคครับ
อ่ะ เอาคือไป
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณใจส้มนะครับ
เก็บไว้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 
นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยทุกคนเม็ดสีเหลืองๆอันนี้มันคืออะไรนะในเต้าหู้นมสดโคตรไม่อร่อยเลย
มันเป็นรสชาติไง
แบบเปรี้ยวๆหืนๆน่ะแบบหืนขึ้นจมูกเลยอะ ไม่อร่อยอะ
นี่ไปกินพุทราไปแล้ว
ซ่าแซ่บบ่
ใช่
<laughs> อันที่เขาขายนั่นเหรอ แล้วก็ขายแยกมันบ่ อันเดียวกันบ่
น่าจะแม่น อาจารย์เดียวกัน
อืม เนี่ย อ๋อมันก็เซิร์นคนมั่วแบบนี้ล่ะ ถ้าเธอต้อง
สี่ทุ่ม18
แล้วพรุ่งนี้พี่จะกลับกี่โมง
ฮะ
ฮะพี่จะได้กลับกี่โมง
ก่อน5 โมง